แน่นอนพี่น้องครับนางเอกคนใหม่ของคุณพอวีวิรพงษ์วงศิลป์นั่นก็คือ ขวัญนภา
ก้านอนหงายวงศิลป์
ขวัญนภาก้านอนหงายวงศิลป์เขาจะมาฟ้อนมวนมวลมุเจ้าเตรียมแคปคลิปวิดีโอต่อจากนี้ได้เลย และที่สำคัญพี่น้องครับ ผมฝากกดหัวใจฝากกดไลค์และฝากกดแชร์เพราะว่าหนึ่งผลงานเพลงต่อจากนี้ฟ้อนไปพร้อมกันกับนางเอกหมอลำหนุ่มจิระและเจมิ่งนี่คือแบกฝันเด็กบ้านไกลน้องคอปเตอร์ครับ มายองมาเร็วมายองเจมิ่งมาเร็วสติกเกอร์มาคนละ2ดวงกดหัวใจรัวๆมาดิ ปรบมือต้อนรับเจมิ่ง <laughs> เจมิ่งก็มานางเอกมาเราก็มา132คนแล้ว เร็ว เธอก็เห็นเธอเห็นเดียว
ไหนไม่เห็น
กระเป๋าที่ใส่กระเป๋า
เอากระเป๋ามา
กระเป๋าเร็วเดี๋ยวกระเป๋ามา
เอากระเป๋ามาปิดคีย์ด้วย
ใจ
เอ้ยใจเด็กน้อยบ้านนอก เคยเล่นเคยหยอก แต่ฝันก็บ่เคยจาง ลำบากเอาเหลือแนมทางเมือคือเป็นเลือนลา จากบ้านแบกทุกความหวังมาสู่เส้นทางสายศิล
136 คน 136 คน วันนี้คนดูเยอะมากกดหัวใจรัวๆให้หนุ่มจิระหน่อย
ไอ้ข้าครอบครัววงศิลป์พอได้หากิน
ฟอนเจมินฟอนพี่ไกรสอนไปอยู่หัวสิมาบังค่อยทำไมล่ะ
สร้างฝัน ต่อไป
วันนี้รายการเรามีแต่คนดังมาสวยค่ะคุณการสวยค่ะเจอแน่เจอแน่
ละแบกความฝัน อันหนักตึง
อันหนักตึงนี่เจมิง
ไผเด
บาง
คอย
นอสี
ฮัก
คนเข้ามาดูคิดว่าเอ๊ะเป็นสวนสัตว์ไม่ใช่นะ
สาวดึง เอาบักลาไปถึง
ดันขอคนดูถึง150คนเลยแม่คนดู150คนดูโชว์นี้กับผลงานเพลงน้องคอปเตอร์ มา
แห้งบ่มีผู้ส่วนสิเด
แม่คบไปิให้
นได้ดอกจังใด
แคปไปให้พ่อวีดูด้วยนะ
ว่าพวกเรา90ลูกทุ่งรักไทยดันผลงานเพลงนี้แค่ไหน
ลงทุนมาก
เมื่อยจนห้องไห้
ลงทุนแต่งตัวแต่งหน้ามาลำให้
ดีใจแม่ก็มีหัว
มาฟ้อนให้น้องเนี่ย
ยังไปถอดปลั๊กพัดลมมาไปซื้อพัดลมมาพร้อม
ท้องฟ้าสีมัวมัว
แล้วไปถอดปลั๊กพัดลม
ยังมีหวัง
แบกฝันแบกฝัน
เนี่ย
น้ำเจ
บอกพ่อวีนะให้รับขวัญนภาขึ้นไปในดวงด้วยนะ
ง
นี่เจมิ่งด้วยกับขวัญนภาก้านอนหงายมา ขยันสั่งครับมูเฮา เฮ้141คนแล้วฟอนฟอนฟอน ยอดขยันสั่งอีหลีวะ
ตำนานมากวันนี้ตำ น
เฮ้ เจ้า
จากเด็กน้อยคนที่ด้อยโอกาสหาลำตามตลาดสองคนกับย่า
145ไอ้ 139คนแล้วเฮ้
คุกขีความจนทนไว้ตั้งแต่เกิดมาเหมือนดังฟ้ามีตาให้ได้มาเกิด
ท่านผู้ชม 200 ท่านแล้วเด้อจ้าดันดัน ดันดันดันแล้วให้ถึง200คนแล้ว
ด้วยความใจดีของผู้ใหญ่หลายท่านฉุดกระชากเอาฝันมาปั้นจากดินเป็นดาว
เจ้า เฮ้ คุณแม่คุณแม่กดอะไรรัวๆให้นะคุณแม่
หัดเจียละในให้สดใสส่องแสงแวววาวประคองเดินเหินก้าว
คุณแม่หัวใจรัวๆมาเลยคุณแม่
ปูเขา บ่ลืมพาคุณ
ไปไปไป เฮ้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  เออ
อันที่แม่รักไหม
แต่เมื่อพุ่นจังแม่นเป็นบุญคอปเตอร์หลายนอแต่เมื่อพุ่นจังแม่นเป็นบุญคอปเตอร์หลายนอได้มาผ่านพบพ่อความท้อลังหายก้าวข้ามได้มวนพายุท้าถมคือ
เออเออ สวัสดีครับ 139 คน
สวัสดีแม่มาริ
จังหวะย่อลมพัดตีมาต้อง
แม่มาลีแม่น้องอุต้า
ที่ห้องน้ำตาไหลหลังความหวังคอปเตอร์ต้องเจอพ่อนี่ยัง
เมื่อไหร่คือทุ่มทุนแต่สัว ยืนเนอยู่ดอกแต่บ่นอกลู่นอกทาง
ดื้อเน อยู่ดอกแต่บ่นอกลู่นอก วอนแฟนอย่าสั่งอย่าโกรธให้ผมคอปเตอร์แนวเด็กบ้านนอกหลายสิ่งหลายอันบ่เคยพบเจอ
เสื้อ เออ
รู้ตัวแน่เด้
สุดยอดทั้งสามคนเลยจ้า
อบัดเผลอความเว้า
สวัสดีพี่น้องจากทางสปป.ลาวด้วย
ลืมข้าวแบกถุงกระเป๋าความฝันจากบ้านไกลมา
เฮ้ เฮ้เฮ้
มีแต่
เฮ้
บอกเขาเจ้านะผู้ใดพัดลมผ่านออกมาสอบได้
เสื้อผ้าพอได้ห่มชิงยามลม
ผู้ใดพัดลมห่างเอามาสอบได้นะฮะกับเจมิ่งนะฮะ
ที่เคยอยู่โจม
เจมิ่งเอามาแขวนกระเป๋าไว้ทำอะไรฮะ
ให้ตัวกระผมเดินทาง
อ๋อ พี่ผี
มาถึงวันนี้
นี่พูดเธอถามเมื่อกี้เธอเหมือนเจ๊คิมมากเลยนะเจ๊คิมอ่ะ
หน้าฉันเหมือนนะ
คุณปูวียังตุ่ม
เฮ้
คุณปูวียังตุ่ม
ผู้ใดถูกใจนะกดหัวใจรัวๆพี่น้องครับใครถูกใจบ้างกดหัวใจรัวๆหัวใจรัวๆมาสวัสดีครับผมคุณแม่อะไรยังนี่
แย่แย่งละ
ป้าปาป้าปามาแล้วจ้า ชอบมากจ้าชอบมากจ้า
ให้แฟนเอิ้นใส่เป็นกำลังใจให้เด็กน้อยผู้นี้เดินก้าวสู่ต่อฝันหนักหนา
เฮ้เฮ้เฮ้
ร้อนนะ
สักกันซ้ำใดบ่ลาจะใช้เวลาอดทนให้ได้ศิลปินผู้ไทยบ่เนาสน
บอกเจมี่เอาพัดลมไปเปิด
เจมิ่งเอา
บ่แฟนทุกคนอย่าลืม
ซ่อมเสร็จหรือยัง ซ่อมเสร็จหรือยัง
เอาพัดลมไปเปิดเถอะ
เสร็จแล้วแต่ไม่รับประกันว่าเปิดได้หรือเปล่า
อย่าลืมน้อง
เอาพัดลมไปเปิดเถอะร้อน
แบกฝันเด็กบ้านไกลพี่น้องครับผม ใครถูกใจขอมาเลยหัวใจคนละ2ดวง เจมิงและอะไรนะ
ขวัญนภากล้านอนหงาย
ฝันนภาก้านอนหงาย นี่คือ 10 อันดับเพลงดังพี่น้องครับผมผลงานเพลงน้องคอปเตอร์นะฮะอยู่อันดับที่ 4 พี่น้องครับผมแฟนคลับ FC น้องคอปเตอร์ตอนนี้นะครับ133 คนอยู่ในไลฟ์ของเรา
กราบขอบพระคุณแทบเท้าเลยจ้ะ
อย่าเพิ่งหนีไปไหนเป็นกำลังใจให้กับดีเจไกรสอนอุ้ย
ไม่ใช่ขวัญนภาก้านอนหงายดีเจไกรสอนเข้ามาตอนเช้า
ไม่ใช่ อ๋ออันนี้มาตอนค่ำๆไม่ใช่
อันนี้เป็นขวัญนภาก้านอนหงาย
คนละคนกัน
คนละคนกัน
ครับแต่ว่าวันนี้มีมงกุฎด้วยมีสายสะพายด้วยเป็นมิสอะไรฮะ
ใช่ เป็นมิสซีรีฮะ
<laughs> แต่ว่าหน้าตาดูเป็นมิจฉาชีพนะฮะ
<laughs> ใช่ฮะ